ความน่าจะเป็นนะครับ ในการหาความน่าจะเป็นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องรู้คือ มันนำเรื่องที่เราเรียนตั้งแต่ แรกเนี่ยตั้งแต่เรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการบวก กฎการบวกกฎการคูณเนี่ยหรือการเรียงสับเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงเส้นหรือวงกลมนะครับเส้นตรงหรือวงกลม นะ และวิธีจัดหมู่เนี่ยเอามาใช้หมดเลยนะครับเอามาใช้หมดเลย ทีนี้ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไป หาความน่าจะเป็นเนี่ยเรามาทบทวนก่อนนะครับ กฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับเนี่ยสองกฎนี้ใช้สำหรับการเรียงสับเปลี่ยนเส้นตรงวงกลมและวิธีจัดหมู่ก็คือใช้หมดอะนะฮะ และกฎการบวกคือจบงานง่ายเลือกแล้วจบงานเลยนะครับไม่เป็นขั้นเป็นตอนแต่ถ้าเป็นการคูณนะครับ คือจบงานยากทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเวลาเราไปเจอโจทย์เนี่ยเราก็ต้อง แยกให้ออกนะครับว่างานหลักที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรนะ ต่อไปการเรียงสับเปลี่ยนนะครับการเรียงสับเปลี่ยนก็จะแบ่งเป็น2ประเภทคือเรียงสับเปลี่ยนเส้นตรงเชิงเส้นตรงนะครับกับ เรียงสับเปลี่ยนวงกลมนะครับ ก็มีเทคนิคก็คือถ้ามันอยู่ติดกันเราก็จับมัดนับเป็น1นะครับแยกกันจับแทรกนะครับใช้ได้ทั้งเส้นตรงและวงกลมนะครับถ้าเกิดการติดกันเนี่ย มันจะเกิดการทั้งสลับที่ข้างนอกแล้วก็สลับที่ข้างในนะครับแต่ถ้ามันเป็นการล็อกถูกล็อกตำแหน่งไว้เนี่ยเราจะไม่นับตัวนั้นนะครับ พวกการเรียงสับเปลี่ยนนะครับจะสนใจตำแหน่งหรือลำดับนะครับสนใจตำแหน่งกับลำดับโอเคเนาะทีนี้มาดูสูตร ถ้าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนเส้นตรงนะครับสูตรคือ PNR นะครับ เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact นะครับ ถ้ากรณีของบางสิ่งที่มันซ้ำกันเนี่ยอย่าลืมเอา จำนวนที่มันซ้ำเนี่ยไปเป็นตัวหารด้วยนะครับโอเคเนาะ n fact ส่วนด้วยจำนวนของที่ซ้ำอย่าลืมใส่ fact นะครับ ต่อไปวงกลมวงกลมก็เป็น n ลบ1 fact นะครับไม่มีอะไร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือวิธีจัดหมู่นะครับ CNR หรือวงเล็บ NR เนี่ยนะครับคือวิธีจัดหมู่ สูตรของมันก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณ r fact อันนี้ไม่สนใจตำแหน่งหรือลำดับใดๆนะครับถ้ามีคำว่าอย่างน้อยหรืออย่างมากเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นกรณีนะครับถ้าถูกแบ่งออกเป็นกรณีก็เอาแต่ละกรณีมาบวกกันนะครับมาบวกกัน โอเคเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์กัน วิธีการทำนะครับความน่าจะเป็น PE ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์เท่ากับ NE ส่วน NS นะครับ NE คือจำนวนเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจ NS คือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ วิธีการทำคือหา NS ให้ได้ก่อน หาจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดให้ได้ก่อน เราก็ต้องดูว่าโจทย์เนี่ยเขาให้งานหลักมันคืออะไรนะครับอย่างข้อ 1 ไพ่1สำรับมี52ใบ ถ้าสุ่มหยิบขึ้นมา1ใบ แสดงว่างานหลักของเราเนี่ยคือการหยิบไพ่ขึ้นมา1ใบ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหา NS ก่อน หยิบไพ่ขึ้นมา1ใบจากกี่ใบ จาก52ใบ มันควรเป็นวิธีการเรียงสับเปลี่ยน หรือว่าเป็นวิธีจัดหมู่ คำว่าสุ่มหยิบเนี่ยคือไม่สนใจตำแหน่งหรือลำดับถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเป็นวิธี จัดหมู่นะครับ มีอยู่52หยิบมา1ใบ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น52วิธีนะครับ ถ้าใครยังสงสัยว่าทำไมถึง5 n fact n ของเราคือ52 r คือ1ทำไมถึงได้52ก็ลองไปดู คลิปก่อนหน้านั้นละกันนะครับ เรื่อง factorial มีป่ะไม่รู้ ต่อไป หรือข้อสังเกตง่ายๆคือถ้า r เป็น1อ่ะ r เป็น1ปุ๊บตอบตัว n ทันทีนะครับ ตอบตัว n ทันที โอเคนะครับ ต่อไปมาดูเงื่อนไขข้อ1ความน่าจะเป็นที่จะได้ไพ่โพแดง ความน่าจะเป็นที่จะได้ไพ่โพแดงนะครับ โพแดงก็คือรูปหัวใจเนาะ ไพ่โพแดงนะครับ ไพ่โพแดงเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด13ใบถูกไหมครับ ตอนนี้เราหาจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้แล้ว คือมีอยู่52เหตุการณ์นะครับ แล้วโจทย์ให้หาเหตุการณ์ที่จะได้ไพ่โพแดงนะครับ ซึ่ง ไปหาก่อน NE ส่วน NS เนาะ ติดไว้ก่อนนะครับ เหตุการณ์ที่จะได้ไพ่โพแดงเนี่ยนะครับ ไพ่โพแดงมันมีอยู่ทั้งหมด13ใบถูกปะ แล้วงานอ่ะ อย่างที่บอกงานของเราคือหยิบมาแค่1ใบนะครับ ก็มี13เลือก1ได้เท่ากับ13เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะได้ไพ่โพแดงเนี่ยมีทั้งหมด13เหตุการณ์จากทั้งหมด52เหตุการณ์นะครับ เห็นไหม อันนี้13คือเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจ52คือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ตัดทอนกันก็เหลือเศษ1ส่วน4นะครับ เหตุการณ์นี้มีโอกาสเกิดขึ้น1ใน4 PE เนี่ยจะไม่มีทางเกิน1เด็ดขาด และไม่มีทางน้อยกว่า0เด็ดขาดนะครับ ต่อไปข้อ2 ความน่าจะเป็นที่จะได้ไพ่หมายเลข5หรือหมายเลข6คำว่าหมายเลข5หรือหมายเลข6เนี่ยแสดงว่าคำว่าหรือคือ เอาทั้ง2แบบเลยนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกไปว่าเราต้องหาจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้เราหามาแล้วมันมีอยู่ 52 เหตุการณ์เนาะ เพราะฉะนั้นเราหาเหตุการณ์ที่ จะได้ไพ่หมายเลข 5 หรือหมายเลข 6 นะครับ ซึ่ง หมายเลข 5 เนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมด 4 ใบถูกไหมครับ หมายเลข 5 มีอยู่ทั้งหมด 4 ใบ หมายเลข 6 ก็มีอยู่ทั้งหมดอีก 4 ใบนะครับ คำว่าหรือหมายถึงการเอามารวมกันนะครับ ก็เท่ากับว่ามีทั้งหมดอยู่ 8 ใบนะครับ มี 8 เลือก 1 ก็จะได้เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจได้ไพ่หมายเลข 5 หรือหมายเลข 6 ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 ส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมด 52 นะครับ เอาแม่ 4 มาหารทั้งเศษและส่วนได้เป็น2ส่วน 13 ต่อไปข้อ 3 ความน่าจะเป็นที่ไพ่เป็นหมายเลข 5 และเป็นข้าวหลามตัดนะครับ คำว่าและคือ เราต้องได้ไพ่ที่มี ดอกเป็นข้าวหลามตัดนะครับ มันมีอยู่แค่ใบเดียวนะครับ มีอยู่แค่ใบเดียว เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ โอกาสที่จะเกิดขึ้นความน่าจะเป็นคือเศษ1ส่วน 52 นะครับ มี1ใบหยิบได้แค่ใบเดียวนะครับ ประมาณนี้ ไปต่อไปข้อ 2 ในถุงใบหนึ่งมีลูกบอลขนาดเดียวกัน15 ลูก เป็นสีขาว 4 แดง 5 เหลือง 6 ลูก สุ่มหยิบขึ้นมา 2 ลูก ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีขาวทั้ง 2 ลูกเป็นเท่าไหร่ เหมือนเดิม วิธีการทำคือหาจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนนะครับ งานของเราคือหยิบลูกบอล ขึ้นมา 2 ลูก ถูกป่ะ อันนี้คืองานของเรานะครับ ลูกบอลเนี่ยมันมี 15 หยิบมา 2 สุ่มหยิบสุ่มหยิบก็ต้องเป็นวิธีจัดหมู่อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้เป็น 15 แฟกส่วนด้วย 13 แฟกคูณ 2 แฟก ก็จะได้เป็น 15 คูณ 14 ส่วน 2 ตัดทอนเหลือ 7 ได้เป็น 105 นะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ 105 เหตุการณ์นะครับ 105 เหตุการณ์ โจทย์ให้หา เหตุการณ์ที่จะเป็น ได้ลูกบอลสีขาว 2 ลูกนะครับ สีขาว 2 ลูก เพราะฉะนั้น สิ่งที่โจทย์สนใจคือได้ลูกบอลสีขาวนะครับ เราก็ไปดูลูกบอลสีขาวเนี่ยมันมีอยู่ 4 เราต้องการหยิบมาเท่าไหร่ หยิบมา 2 นะครับ จบงานหรือยัง จบแล้วเพราะว่าเราหยิบมา 2 พอดีตามที่งานหลักเราต้องการถูกป่ะ ก็จะได้เป็น 4 แฟก n แฟกส่วนด้วย n ลบ r แฟกคูณ r แฟกนะครับ ได้เป็น6ได้6นะครับ เพราะฉะนั้นหาความน่าจะเป็นได้แล้ว ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้คือ6ส่วน105แม่3ตัดทอนได้นะครับ ต่อไปข้อ3นะครับ ในถุงใบหนึ่งมีลูกบอลขนาดเดียวกัน15ลูก เป็นลูกบอลสีขาว4ลูก สีแดง5ลูก สีเหลือง6ลูกนะครับ สุ่มหยิบขึ้นมา3ลูก จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีเหลืองอย่างน้อย1ลูกนะครับ มีคำว่าอย่างน้อย แสดงว่าถูกแบ่งออกเป็นกรณีนะครับ แต่ทีนี้เหมือนเดิมมาหางานหลักของเราก่อน งานหลักของเราเนี่ยมันคือหยิบขึ้นมา3ลูกนะครับ จากลูกบอลกี่ลูก 15 ก็มี 15 หยิบ 3 ได้เป็น n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณ r fact ได้เท่ากับ 15 คูณ 14 คูณ 13 ส่วนด้วย 12 fact เนี่ยที่ครูไม่เขียนเพราะว่าตั้งแต่แรกเลยที่ครูไม่เขียนเนี่ยเหมือนกับข้อนี้เลยนะ ที่ครูไม่เขียนเพราะว่าเดี๋ยว 12 fact ข้างบนเนี่ยมันก็ไปตัดกับ 12 fact ข้างล่างนะครับ มันก็หายไป เพราะฉะนั้นครูก็เลยไม่เขียนนะครับ ทีนี้มันจะเหลือ3 fact 3 fact เราก็แยกออกมาเป็น3คูณ2นะครับ ตรงนี้ตัดทอนเหลือ 7 3 ตรงนี้กับ 5 ตัดทอนได้ เราก็จะได้เป็นเหลือแค่ 5 คูณกับ 7 คูณกับ 13 นะครับ ได้ทั้งหมด 455 เหตุการณ์นะครับ มีเหตุการณ์ทั้งหมด 455 เหตุการณ์ ทีนี้โจทย์ให้หา สิ่งที่โจทย์สนใจคือสีเหลืองอย่างน้อย 1 ลูก คำว่าอย่างน้อย 1 ลูก แสดงว่าเราหยิบลูกบอลสีเหลือง 2 ลูกก็ได้ ถูกไหมครับ 3 ลูกก็ได้นะครับ โอเคเนาะ เรามาหา NE ตรงนี้แล้วกันนะครับ กรณีแรกได้เหลือง หยิบเหลืองมา 1 ลูก เหลือง 1 ลูก เหลืองเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด 6 ลูกนะครับ หยิบเหลืองมา 1 ลูก มี 6 หยิบมา 1 ยังไม่จบงาน ถูกไหม งานของเราคือต้องการหยิบลูกบอลทั้ง 3 ลูก ตอนเนี้ยเรามีแค่ลูกเดียวนะครับ อีก 2 ลูก ถ้ามันยังไม่จบงานแสดงว่ามันเป็นกฎการคูณนะครับ อีก 2 ลูกเนี่ยหาได้จากสีขาวกับสีแดง ซึ่งโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้ระบุ เขาไม่ได้สนใจสีขาวสีแดงอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นสีอะไรก็ได้ แต่อย่างน้อยต้องเป็นสีเหลืองอย่างน้อย 1 ลูก เพราะฉะนั้นสีขาวกับสีแดงเนี่ยเราเอาไปรวมกันเลยนะครับได้เป็น9ลูก หยิบมา2ลูกนะครับ จบงานแล้วถูกไหมครับจบงานแล้วกรณีที่1เหลือง1ลูกจบงานแล้ว ต่อไปกรณีที่2เราก็หยิบสีเหลือง2ลูกนะครับมี6หยิบ2ยังไม่จบงานถูกปะขาดอีก1ลูกนะครับถึงจะครบ3ลูก อีก1ลูกหาได้จากสีขาวกับสีแดงนะครับซึ่งมีอยู่9ลูกหยิบมา1ก็เอาไปบวกกันนะครับเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยจบงานไปแล้วอันนี้ก็จบงานไปแล้วก็เลยเอามาบวกกัน ต่อไปกรณีที่3คือหยิบเหลือง3ลูกนะครับ มี6หยิบ3จบงานแล้วถูกปะหยิบมา3ลูกพอดีตามงานหลักที่เขาให้มานะครับ ก็เอาไปบวกกัน เนี่ยมันประมาณนี้แหละครับก็คือถ้าเราแยกออกว่ามันเป็นวิธีจัดหมู่หรือเป็นการเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยมันก็จบแล้วเรื่องความน่าจะเป็น นะครับ ทีนี้เราก็มาหามันจะได้เป็น6 fac ส่วนด้วย9 fac ส่วนด้วยที่ไหนล่ะ6 fac คูณกับ9 fac ส่วนด้วย7 fac คูณ2 fac นะครับ บวกกับ6 fac ส่วน4 fac คูณ2 fac คูณ9และบวก6 fac ส่วน3 fac คูณ3 fac ก็จะได้เป็น6 9 fac เราแบ่งออกเป็น9คูณ8ส่วนด้วย2นะครับบวกกับ6คูณ5ส่วน2คูณ9บวก6คูณ5คูณ4ส่วน3คูณ2นะ ขอไปไวนิดนึงนะครับ นะตรงนี้เป็น6ตัด6นี้ได้นะครับ เราก็จะได้เป็น NE ไม่มีทางเกิน NS แน่นอนนะครับ NE ไม่มีทางเกิน NS แน่นอน6คูณ9คูณ4ได้216นะครับ ตรงนี้เป็น216บวกกับ15คูณ9 15คูณ9นะครับ ได้135และบวกกับ20นะ เราจะได้จำนวนเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจแล้วว่าได้สีเหลืองอย่างน้อย1ลูกเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด กี่เหตุการณ์นะครับ 317 โทษที 371 เหตุการณ์นะครับ ได้ NE แล้ว เพราะฉะนั้นโจทย์ให้หาความน่าจะเป็นนะครับ ของเหตุการณ์นี้ก็คือ NE ส่วน NS นะครับ ตัดทอนได้นะ เอาแม่7ตัดทอนนะครับ 371 หารกับ 7 เหลือ 53 455 หารด้วย 3 หารด้วย 7 นะครับ ก็จะเหลือ 65 ไปต่อข้อ 4 นะครับ นำอักษรคำว่า Monday นะครับ มาจัดเรียงเป็นคำที่ประกอบด้วยตัวอักษร 4 ตัวนะครับ คำเหล่านี้อาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ จงหาความน่าจะเป็นที่จะจัดให้อักษรตัวสุดท้ายเป็นสระเสมอ ทีนี้ ข้อนี้ เป็นการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ตรงนะครับ ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นพวกตัวอักษรตัวเลขอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ในแนวนี้อยู่แล้วนะครับ มีอยู่ 6 ตัวถูกไหมมีอักษร 6 ตัวนำมาเรียงเป็นคำ4 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นหาจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน NS นะครับ มี 6 เลือก 4 ก็จะได้เป็น6 แฟกส่วนด้วย2 แฟกนะครับ n แฟกส่วนด้วย n ลบ r แฟกครับ ก็จะได้เป็น6คูณ5คูณ4คูณ3ได้360นะครับ360มีเหตุการณ์ทั้งหมด360เหตุการณ์ แล้วโจทย์ให้เราหาความน่าจะเป็นนะครับ ที่จัดให้อักษรตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นสระเสมอนะครับ ถ้าเราลองวาดรูปเนาะ NE นะครับ NE ต้องการจัดให้เป็นอักษร4ตัว แล้วเขาให้อักษรตัวสุดท้ายต้องเป็นสระเสมอ สระเนี่ยเราจะมีตัว O กับตัว A ถูกไหมครับ O กับ A มีอยู่2ตัวให้เราเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยเราได้เป็น2ตัวเนาะก็2มี2แล้วนะทีนี้ถ้าสมมุติเราเลือกตัว A ไป เราเลือกตัว A ไปไว้ข้างหลังมันก็จะเหลืออีก5ตัวถูกไหมครับไว้ให้ใส่ตำแหน่งอื่นๆนะครับอีก5ตัวถ้าเราใส่ในตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งนี้ก็สามารถนำ5ตัวอักษรเนี้ยมาใส่ได้ถูกไหมครับ สมมุติตัว O A ไปแล้วเอาเป็นตัว N ตัว N ไปแล้วนะครับA ไป N ไปแล้ว ก็จะเหลืออีก4ตัวไว้ให้ใส่ในตำแหน่งนี้ถูกไหมครับM สมมุตินะ M ไปแล้วก็จะเหลืออีก3ตัวไว้ให้ใส่ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งสุดท้าย เสร็จปุ๊บก็เอาไปคูณกันทั้งหมดเลยนะครับ มันเพิ่งจบงานไงเอาไปคูณกันนะครับ ได้ทั้งหมด120วิธีนะครับ NE ของเรา โจทย์ให้หาความน่าจะเป็นนะครับก็คือ120ส่วนด้วย360ตัดทอนเหลือเศษ1/3นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวขออีก3ข้อนะครับ5 6 7นะครับ จัดชาย5คนในจำนวนนี้มี A กับ B รวมอยู่ด้วย5คนเนี้ยมี A กับ B รวมอยู่ด้วย ถ้าจัดยืนเรียงแถวตรงจงหาความน่าจะเป็นที่ A กับ B ยืนติดกันเสมอ นะครับ ทีนี้หาเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนเขาต้องการจัดคนกี่คน จัดคน5คนให้ยืนเรียงแถวตรงถูกไหมอันนี้คืองานหลักเนาะจัดคน5คนยืนเรียงแถวตรงนะครับเพราะฉะนั้น เรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นตรงนะครับมี5คนก็จัด5คนจะได้เป็น5แฟก ได้เท่ากับ120วิธีนะครับ เหตุการณ์ที่โจทย์สนใจเนี่ย ให้ A กับ B ยืนติดกันเสมอA กับ B ยืนติดกันเราก็จับมัดถูกไหมใช้ไปแล้ว2คนเหลืออีก3คนนะครับมาจัดแถว ทีนี้ติดกันจับมัดเรานับเป็น1ถูกป่ะ เนี่ย มี5คนก็จัดเรียง5คนถูกไหมทีนี้ติดกันจับมัดเรานับเป็น1 1คน2คน3คน4คน มีคน4คนสลับที่ข้างนอกก็ได้เป็น4แฟกนะครับ แล้วสลับที่ข้างในติดกันน่ะจับมัดนับเป็น1มันก็จะมีทั้งสลับที่ข้างนอกแล้วก็สลับที่ข้างใน ข้างในมีอีก2คนก็คูณ2แฟกนะครับ ก็จะได้เป็น48โจทย์ให้หาความน่าจะเป็นก็เป็น48ส่วนด้วย120นะครับ อันนี้24น่าจะหารลงตัว 120 หาร 24 ก็ได้ 5 นะครับ ได้เป็นเศษ2ส่วน5ต่อไปข้อ 6 นะครับ ดึงไพ่1ใบจากสำรับ จงหาความน่าจะเป็นที่จะดึงได้แจ็คแหม่มคิงนะครับ ได้แจ็คได้แหม่มหรือได้คิงนะครับ ซึ่งไพ่1สำรับเนี่ยมันจะมีดอกอยู่4ดอกถูกไหม คือโพดำโพแดง ข้าวหลามตัด แล้วก็ดอกจิกนะครับ ซึ่งใน4ดอกเนี้ยมันก็จะมี แจ็คแหม่มคิงเนี่ยอยู่แต่ละดอกนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะมีอยู่ทั้งหมด 12 ใบถูกไหมมีอยู่ทั้งหมด 12 ใบนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจเนาะ ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนหา NS ก่อนนะครับ ดึงไพ่1ใบจากสำรับ ซึ่งมี52 ใบ เพราะฉะนั้นมันเป็นการสุ่มนะครับ มี 52 ดึงมา1ใบ ก็ได้ 52 แบบ NE ของเรา โจทย์ให้หาความน่าจะเป็นที่ดึงได้ไพ่แจ็คแหม่มคิงนะครับ มันมีอยู่ทั้งหมด 12 ใบ ดึงมา1ใบ ถูกป่ะ ก็จะมีอยู่ 12 เหตุการณ์นะครับ จบแล้ว ความน่าจะเป็นคือ 12 ส่วน 52เอาแม่4ไปหารนะครับ ได้เป็น 3 ส่วน 13 นะครับ เป็นคำตอบ ต่อไปข้อ 7 นะครับ กล่องใบหนึ่งบรรจุหลอดไฟ 15 หลอด ซึ่งใน 15 หลอดนี้มีหลอดที่เสียอยู่ 5 หลอดนะครับ ถ้าหยิบหลอดไฟออกมา 3 หลอดอย่างสุ่ม บางครั้งเนี่ยในโจทย์เนี่ยเขาก็จะมีคำใบ้บอกนะครับ ว่ามันจะใช้วิธีจัดหมู่หรือใช้การเรียงสับเปลี่ยนนะครับ มีคำว่าอย่างสุ่มก็ต้องเป็นวิธีจัดหมู่ จงหาความน่าจะเป็นที่หลอดไฟ ที่หยิบได้เนี่ยเป็นหลอดเสีย1หลอดนะครับ หาเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน NS มีอยู่ 15 หลอด หยิบออกมา 3 หลอดนะครับ มี 15 หยิบ 3 15 แฟกส่วนด้วย 12 แฟกคูณ 3 แฟกก็จะได้เป็น 15 คูณ 14 คูณ 13 ส่วนด้วย 3 คูณ 2 เหลือ 7 อันนี้เหลือ 5 น่าจะได้ 455 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ได้ 455 ต่อไปหาเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจนะครับ หลอดเสียสนใจว่าหยิบได้หลอดเสีย1หลอดนะครับ ทีนี้ หลอดเสีย1หลอด โจทย์บอกมาแล้วว่าใน15หลอดเนี่ยมันมีหลอดเสียอยู่5หลอด แสดงว่า มันจะมีหลอดที่ใช้ได้เนี่ย หลอดดีเนี่ยอยู่อีก10หลอดถูกไหมครับ มันเป็นการสุ่มหยิบนะครับ ก็ใช้วิธีจัดหมู่เหมือนเดิมนะครับ โจทย์สนใจหลอดเสียใช่ไหม เราก็มาดูหลอดเสียมีอยู่5มีอยู่5หยิบมา1นะครับ ไม่มีคำว่าอย่างน้อยอย่างมาก เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้แบ่งเป็นกรณีนะครับ มี5หลอดเสียมี5หยิบมา1ยังไม่จบงานถูกปะงานของเราเนี่ยมันคือหยิบหลอดไฟมา3หลอดนะครับ ตอนนี้เรามีแค่1หลอด อีก2หลอดหาได้จากไหน หาได้จากหลอดดีครับ หาได้จากหลอดดี มี10หยิบมา2นะครับ ก็จะได้เป็น5คูณกับ10แฟกส่วนด้วย8แฟกคูณ2แฟก ได้เป็น5คูณกับ10คูณ9หาร2ตัดตัดเหลือ5 25คูณ9ได้เป็น225นะครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นเนี่ยคือ PE เนาะ ความน่าจะเป็นคือ225ส่วนด้วย455นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาแม่5ไปตัดทอนได้นะครับ เป็นคำตอบ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับความน่าจะเป็นนะครับในการใช้ การเรียงสับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็วิธีจัดหมู่นะครับ โจทย์เนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่ามันควรใช้วิธีไหนนะครับ แล้วก็หาเหตุการณ์ทั้งหมดให้ได้ก่อนนะครับ ดูว่างานหลักของเราเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วต่อไปค่อยหาเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจนะครับ ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง หลังจากนั้นพอหาได้ปุ๊บก็เอามาหารกัน มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยจะเป็นการ หาความน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ ความน่าจะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าจะหาในรูปของที่มีเครื่องหมายเซตเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สำหรับคลิป